หิวแครอทจังเลย
อันนั้นขาตัวอะไรน่ะอยู่ในโรงนา เดี๋ยวขอย่องไปแอบดูก่อน เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันจะต้องใช่เจ้ากระต่ายตัวนั้นแน่นอนเลย ลองย่องเข้าไปจับดูดิ
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ ได้กลิ่นเหมือนมีมนุษย์มา เฮ้ย มาจริงๆด้วยไปดีกว่าไปดีกว่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้ากระต่าย
จ้างให้ก็จับไม่ได้หรอกไปดีกว่า
หยุดเดี๋ยวนี
หนี
้
หนี หนีก่อนเลย ไม่ได้แล้วต้องรีบหนี หนี อย่างนี้ต้องหนี
โอ้ ทำไมวิ่งไวแท้
หนีก่อ
บอกให้หยุด
น ไม่หยุด
บอกให้หยุดไม่หยุดอย่างนี้ไม่ได้การแล้ว
ฮะ ไม่ตามมาแล้วเหรอ
นี่
ไม่ตามเรามาแล้วเหรอเฮ้ย
บอกให้หยุดไม่หยุด
เฮ้ย ดูท่าทางไม่ค่อยดีแล้วนั่นเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ไม่ดีแล้ว
หยุด
เฮ้ย ไม่หยุด ยังไงก็ไม่หยุด
หยุด
โอ้โห โอ้โห
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว ใครก็ได้
เจ้ากระต่าย
ช่วยกระต่ายด้วย
หยุด
ฮะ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 เฮ้ยเฮ้ยไม่หยุดไม่หยุดล่อเล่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 ยังไงก็ไม่โดนหรอกไปดีกว่า
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เอ้ย ทำไมไวแท้ โอ้กระสุนหมดแล้วเดี๋ยวใส่กระสุนก่อนนี่แน่
ล่อเล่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 
หยุดเดี๋ยวนี้เจ้ากระต่าย
ไม่หยุดยังไงก็ไม่หยุด
หยุดเดี๋ยวนี้ทำไมยิงไม่โดนเอ้ย
ไปดีกว่า
ทำไมกระต่ายมีสเก็ตบอร์ด เดี๋ยว
ไม่หยุด
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ทำพืชไร่ของคนอื่นเขาเสียหายหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่หยุด โอ้โห คนกำลังนอนสบายสบาย มาไล่ยิงเราซะงั้น เราเป็นกระต่ายวันอีสเตอร์นะ
หยุดหยุด
เรามาให้ของขวัญนะ
ของขวัญอะไรกันหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่เอาอ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ของขวัญนะของขวัญ
ไปไหนแล้ว
ไม่เอาของขวัญเหรอ
นี่ บอกว่าให้หยุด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 
เดี๋ยว เอาไอ้นี่ให้เขาดีกว่า
หยุด
เอานี่ให้เขาดีกว่า ดูท่าทางจะแย่แล้ว อ่ะ เอาไป
เอาอะไร
เอาเงินฟาดหัว
เอาเงินฟาดหัวอะไรกัน
<laughs> แจกเงิน
อยู่ดีเอาเงินมาโยนใส่
แจกเงินให้
ไม่ได้แล้วนายอำเภอเอกอย่างนี้
เอาไปเลย
สงสัยจะต้องยิงทิ้งซะแล้วเจ้ากระต่ายตัวนี้หยุด
โธ่แม่จ๋าช่วยหนูด้วยแม่ แม่
แม่เมื่ออะไรหยุด
แม่จ๋า
หยุดเดี๋ยวนี้เจ้ากระต่าย
แม่ดูคนนี้ดิ หนูเป็นกระต่ายอีสเตอร์นะ อย่างนี้ทำไม่ดีเลยนะแม่ช่วยจัดการหน่อย
เฮ้ย หลบ ไปกระโดดเกาะหลังเขาเฉย
ไม่มีทางหรอกแม่ฉันเป็นราชินี
หยุด ราชินีอะไรเนี่ย
แม่ฉันหนีแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้อ้าวหลบไปไหนแล้วอ่ะ
ไปดีกว่า อยู่นี่
นี่แน่
หยุด
หยุด
หยุด บอกให้หยุดไง
หยุดไง
แม่หยุดได้แล้วแม่
หยุดก่อน ยังไงเนี่ย
หนีดีกว่าหนีแม่หนี
บอกว่าหยุดหยุด
แม่หนีแล้วแม่หนีแล้ว
เฮ้ยเอารถออกมาจากไหนเนี่ยโอ้ย อ้าว เลยติดมาด้วยเลย
เอางี้ดีกว่านายพราน สงบศึกกันดีกว่า
สงบศึกสงบศึกอะไรกัน
ลงมาจากรถดิลงมา
สงบศึกเรื่องอะไรอ่ะ
สงบศึกได้แล้ววันนี้ฉันมามอบของรางวัลให้กับทุกคนนะ
อ้าวแล้วพืชไร่ที่ทำลายไปอ่ะจะว่าไงอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันมีของรางวัลให้แล้วนายอ่ะนะจะยกโทษให้กับฉันเองเรื่องแครอทที่ฉันกินเข้าไปอ่ะ
เหรอ
โอเคปะล่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าของรางวัลที่ได้มันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยถ้านายได้ไปแล้วก็นายจะแบบปลื้มใจ
ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะเนี่ย
เอาหนาวนะมานี่มานี่มาตามมาทางนี้ นี่ฉันมีของรางวัลให้กับนายแน่นอนฉันมีเยอะด้วย
อะไรเนี่ย
ตามมาตามมานายพรานตามมาตามฉันมาโอ๊ยโอ๊ย ฉันไปโดนพอดี
เจ้ากระต่ายตัวน้อยนี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
มานี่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 เร็ว
อะไรอ่ะ
นี่ไงของรางวัลสำหรับ Easter Egg Hunt 2022
ของรางวัลอะไรอ่ะ
นี่ไงมีของรางวัลให้นายเลือกเยอะแยะมากมายเลยเห็นหรือเปล่า
อะไรเนี่ยรถเด็กเล่นน่ะ
รถสปอร์ ตรถสปอร์ตสุดหรู
รถเด็กเล่นน่ะ easy อะไรเนี่ย
มันไม่ใช่รถเด็กเล่นมันคือรถสปอร์ตนายไม่รู้จักเหรอ
อ๋อเราต้องไปหาไข่สีสีอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยไข่ที่ฉันวางเอาไว้แถวแถวเนี้ยนะถ้านายเก็บครบจำนวนตามที่ฉันต้องการได้แล้วก็ฉันจะมอบรถสปอร์ตให้
เหรอโอ้นี่เขาบอกว่าให้หา15ใบเฮ้ยฉันเจออะไรแล้ว
ใช่แล้ว เอานายกดแล้วเหรอฉันยังไม่ทันได้กดเลย
ฉันกดไปแล้วฉันเจอ2ใบแล้วอ่ะ
นายเจอแล้วเหรอ
อยู่ตรงนี้เองอ่ะ
โอ้ฉันอุตส่าห์เอาไข่ไปแอบซ่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันหานี่ก่อนกล้องบันทึกวิดีโอเพราะว่าฉันจะบันทึกวิดีโอไว้ด้วย
บันทึกวิดีโอไว้เพื่อ
ไว้เพื่อว่าเดี๋ยวปีหน้าฉันจะมาหาใหม่
เหรอ
ฉันจะมาวางไข่ไว้ให้พวกนายหาใหม่อ่ะเดี๋ยวฉันบันทึกวิดีโอไว้ด้วย
เป็น กระต่ายที่แปลกประหลาดมากเฮ้ยฉันเจอไข่อยู่ตรงนี้ด้วยในน้ำอ่ะ
นี่ ฉันเจอ ไข่ฉันเองแล้วนี่ฉันเจอแล้ว
นี่
นี่นายเจอเหรอ
ฉั
เอ้ยนายรอฉันก่อนดิเดี๋ยวฉันบันทึกวิดีโอไปด้วย
นเจอมา5อันแล้วอ่ะ
เจอ5แล้วเหรอเดี๋ยว
เจอตรงนี้ด้วยเนี่ย
ฉันจะตามรอยนายไป
ฉันเจอตรงนี้ด้วยตามมาเร็ว
ไหนนายไปไหนแล้ว
อยู่ทางนี้นี่อยู่ทางนี้
ไหนฉันหานายไม่เจอนี่โอ้นี่ไง
นี่ฉันเจอตรงนี้ด้วยฉันเจอตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวฉันบันทึกวิดีโอไว้ให้นายเอง
เฮ้ยฉันเจอตรงนี้อีกใบแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่นายพานบอกแล้วเห็นไหมว่าไข่ฉันน่ะนะมีค่ามากกว่าทองคำซะอีก
เฮ้ยฉันเจอในน้ำพุต้องหลายอันนะแต่ฉันลงไปเอาไม่ได้อะ
เดี๋ยวทีใจเย็นๆหน่อยฉันบันทึกวิดีโอนายไม่ทัน
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่เนี่ยกำลังแหวกว่ายอยู่นี่เห็นป่ะ
6อ้าวมาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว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 
เฮ้ยฉันเจอตรงนี้อ่ะแล้วก็เจอตรงนี้อีกใบหนึ่งอ่ะ เฮ้ยฉันหาไม่เจอใบหนึ่งโอ้แอบอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
ฮะ เดี๋ยวรอฉันด้วยสิรอฉันด้วยฉันบันทึกวิดีโอไม่ทัน
อยู่ไหนแล้วเนี่ยเจ้าตาย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไต่วิ่งตามไม่ทัน
นี่อันนี้ ฉันได้แล้วฉันได้ครบ15อันแล้ว
โอเคแล้วฉันมอบรางวัลให้กับนายก็แล้วกัน
อ้าวแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ
นี่ไงฉันอันล็อกให้นายแล้วเรียบร้อย
อันล็อกอะไรมาเนี่ยรถ
นี่ไงนี่ไงถูกต้องถูกต้อง
อะไรอ่ะ
รถสุดหรู
ไหนรถสุดหรู
นี่ไง นี่ไงรถสุดหรู
ร
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนสีก่อน
ถอันเนี้ยนะ
ถูกต้องแล้วเห็นเปล่าเห็นไหม
เอา นี่รถอะไร
ถูกใจเปล่า
รถไข่เนี่ยนะ
<laughs> รถสปอร์ตไงนายไม่รู้จักอ่ะ
โอ้ รถไข่เนี่ยนะ
เอาก็ฉันเป็นกูต่ายอีเตอร์อ่ะมันก็ต้องเป็นไข่อยู่แล้วดิ
เป็นไข่เนี่ยนะ
เออมันก็ต้องเป็นไข่แบบนี้นายอยากได้คันใหญ่กว่านี้ไหมอ่ะ
ทำไงอ่ะ
นายก็ตามฉันมาก็แล้วกัน
ตามไปไหนอีกอ่ะ
นี่ไงตามมาที่เนี่ยที่บิลบอร์ดตรงเนี้ยมาเร็วๆเข้า
บิลบอร์ดไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะบันทึกวิดีโอให้นายเห็นไหมกูตายกูตายเนี่ยเห็นไหมนี่กูตายเหมือนกันเห็นเปล่า
ใช่เหรอ
เนี่ยกูตายกับเต่าเห็นเปล่าผสมกัน
นั่นเขากูเต่าแล้วไม่ใช่กูต่ายแล้ว
<laughs> มาเร็วเข้า
เอ้ยให้ฉันทำอะไรอีกอะ
นี่ไงเอาแบบอันไหนดีอ่ะ เอาแบบไหนดีอ่ะเอาแบบ hard ไหม
อันไหนก็ได้เอา hard เหรอ
hard มันจะยากไว้เปล่าเอาคันเล็กๆหน่อยก็แล้วกันกลางๆเอา medium ก่อน
เอา medium ก่อน medium ไม่ต้องสุกมากแล้วกันนะ
เออยังไม่ต้องแบบเยอะมากนี่เห็นไหมนายจะต้องเก็บไข่ของฉันให้ครบ20
โอ้
ใบ
โอ้ยทำไมมันไกลขึ้นน่ะ
<laughs> แน่นอนเพราะว่าฉันไข่วางไว้หลายอาณาเขต
โอ้มันไกล
เดี๋ยวค่อยๆไปเดี๋ยวค่อยๆไปนายใจเย็น
นี่มีอยู่ในนี้ด้วยอยู่ในนี้ด้วย
ๆไหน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 
ในนี้ฉันก็เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย
ในนี้ไม่มีส่วนใหญ่ฉันจะไข่เลี่ยไข่ล่าตามท้องถนน
อ๋ออ้าวนี่มันเด็กนี่ไม่ใช่ไข่
มาเร็วๆเนี่ยฉันเจอแล้วตรงนี้เร็ว
โอ้นี่เจอละเจอไข่ละ
ๆไม่ต้องเข้าไปในบ้านในอะไรหรอกนะเพราะว่าแบบมีเดียมฉันจะไข่ไว้ตามท้องถนน
โอ้ฉันเจอไข่ตรงนี้หนึ่งใบด้วย
นายยังเก็บตรงนั้นไม่ครบเลยนายมาวนตรงนี้ซะแล้ว
ฉันรีบอ่ะเอ้ย รถไข่เกือบทับเนี่ย
ฉันว่าฉันเอาสเก็ตบอร์ดออกมาดีกว่าดูท่าทางฉันจะเหนื่อย
นี่ ทำไมอ่ะ
ฉันเหนื่อย
เจ้าต่ายนี่ขับช้ามากเลย
ฉันตัวเล็ก
เฮ้ยตรงนั้นมีไข่ด้วยอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยฉันวิ่
นายไปไหนแล้วเนี่ย
งมาตรงข้างโรงพยาบาลนั้นเจอไข่ด้วยเนี่ย
นายอย่าวิ่งเร็วนักสิฉันตามไม่ทันนายรู้หรือเปล่า
เอารถยนต์มาเลยก็ได้นะเจ้าต่ายนะมัน
มาเร็วเข้าฉันบันทึกวิดีโอไม่ทันแล้วเอางี้ดีกว่าฉันไม่ถ่ายมัน
<laughs> แล้วจะตั้งถ่ายทำไมอ่ะ
อะไรเจอกี่ใบแล้วนี่โอ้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 
โอ้ เกือบไป
ใครขับรถชนกูตายเนี่ยมีโทษผิดนะ ต้องรับโทษด้วย
ตรงนั้นก็มี
ตรงไหน
นี่ตรงนี้ก็มีสีม่วงมาเลย
เร็วๆเข้าเร็วเข้า
มีตรงไหนอีกอ่ะ
โน่นน่ตรงนี้นายยังเก็บไม่หมดเลยฉันบอกแล้วว่าค่อยๆเก็บ นี่ไงนี่แหละเจอยัง
เจอแล้ว
เจอแล้วเอาแถวๆนี้ก่อนดิอย่าใจร้อนนี่
แถวนี้อ้าวเจอแล้ว
อย่าใจร้อน
ทำไมอ่ะเนี่ยเจอแล้วโอ้กระเด็นน
ใจร้อน ใจร้อนูมากฉันงงฉันหาไม่เจอ
โอ้เจ้าต่ายวางเองแท้ๆมานี่
ฉันก็ลืมว่าฉันไขไว้เยอะ ไขไว้หลายใบฉันลืม
ตรงนี้ก็มีนะอู้รถเกือบชนแน่
เลยแล้วเข้าได้กี่ใบแล้วเนี่ย
รถเกือบชนเลยรถเกือบชน
รถแม่ฉันเอง
โอ้13ใบแล้วอ่ะ
แม่ฉันมาตามคุม
เฮ้ยตรงนั้นก็มีนะตรงนู้นก็มี
ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้เร็วๆ
ฉันเจอตรงนี้หนึ่งลูกแล้วเนี่ย
ไข่ฉันสวยไหมมีหลายสีด้วยเห็นป่ะ
ทำไมสีมันเหมือนอะไรอ่ะไอช็อกโกแลตที่กินกิน <laughs> อะไรนะที่ไม่ละลายในปากไม่ละลายในมือไม่ละลายในอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันจำได้ว่าฉันไข่ไว้แถวนี้ด้วย
นี่ฉันเอามาใส่ไว้ตรงนี้หนึ่งลูกใช่ไหม
นายไข่ที่ไหนฉันไข่ต่างหาก
เอาเหรอ กระต่ายอะไรมันไข่นะจริงๆแล้วกระต่ายนี่ออกลูกเป็นตัวไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันเป็นกระต่ายไข่ไง
กระต่ายไข่
นายไม่รู้จักหรอกไก่ยังไข่ได้ทำไมกูต่ายยังไข่ไม่ได้
ก็กูต่ายกับไก่มันคนละแบบกันไง
ตรงนี้นายไปไหนตรงนี้นายมาเก็บยัง
งั้นฉันเห็นในสถานีตำรวจมีเปล่าเนี่ย
สถานีตุงหลวดเหรอ
ไม่รู้เห็นแวบๆอ่ะ
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ไข่ข้างในฉันไข่รอบๆ
เอามันมีอยู่อ่ะมันอยู่ตรงสนามบาสนี่ไงต้องเข้าไปเอาแล้วแหละ
สนามบาสเหรอ อ๋อฉันไข่ไว้ในสนามบาสด้วยเหรอ
มีอยู่ไหม มีอยู่ในสนามบาสน่ะหรือลูกนั่นหรือลูกบาสหรือว่าไข่นะ
อ๋อฉันคงลืม ฉันว่ามันคงเป็นลูกบาสมากกว่า
หรอ
ไหน
เนี่ยใช่ไหมใช่ไข่ไหม
ไม่ใช่ไข่นี่มันลูกบาส
เอาไม่ใช่ไข่เหรอ
ไม่ใช่ไข่ฉันไข่ฉันสวยนี่มันอะไรก็ไม่รู้
ว้า
ฉันว่ามันจะต้องอยู่แถวนี้มั่งแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนายไปดูหน้าตรงนั้นยังอ่ะหน้าหลุมฝังศพอ่ะ
หน้า หน้าตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงหลุมฝังศพฝังเนี่ยนายมาดูยัง
ตกลงฝังศพเหรอ
นายพานมาเร็วๆหน่อยสิ
อ๋อตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อกี้เห็นม่วงๆมาแอบเก็บก่อน
กูตายใจร้อนเนี่ยเร็วๆเข้าหน้าโรงเรียนไปยังน่ะ
หน้าโรงเรียนไปแล้วไง
ไปแล้วเหรอฉันไม่เจอแล้วฉันไม่รู้ว่าไข่ไปวางไว้ที่ไหน
เอาไปทิ้งไว้ไหนหมดเนี่ย
ฉันลืม
หรอต้องอยู่แถวนี้ใช่ไหม
นะ อยู่แถวๆนั่นแหละนายเจอบ้างมันเจอแล้วบอกฉันด้วยนะฉันลืม
เดี๋ยว
ฉันมาหาหน้าตรงไอ้เนี่ยสนามฟุตบอลแล้ว
มีไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็อยู่แถวๆนี้นะฉันจำไม่ได้ไง
วิ่งเหนื่อยแล้วเนี่ยเหลืออีก2ลูกหาไม่เจอ
อีกสองลูกฉันก็หาไม่เจอเหมือนกันนะอยู่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนะไม่น่าจะมาถึงขนาดนี้เลยนะ
ใช่ฉันก็ไม่น่าว่าจะต้องออกมาไข่ไกลขนาดนี้นี่ไงฉันเจอแล้ว
เจอที่ไหนอะ
นี่ไงฉันลืมไว้ตรงหน้าร้านคอฟฟี่เนี่ยตรงธนาคารเนี่ย นี่ไงฉันเจอแล้ว
ไหน
ฉันเจอแล้ว นี่ไงตรงธนาคารเนี่ย
หรอ
เจอยัง
เอาทำไมคนละสีกันนะ
แล้วอีกหนึ่งลูกฉันไปวางไว้ที่ไหนแล้วฉันลืม
คงแถวแถวนี้แหละต้องอยู่แถวนี้แหละไปไหนไกลมากไม่ได้
ฉันไปแอบไว้ข้างหลังเปล่าเดี๋ยวดูขอดูก่อน เผื่อฉันแอบไว้ข้างหลังฉันไม่มี
ไม่มีแล้วนะ อีกหนึ่งลูกอยู่ไหนเนี่ย
ไข่จ๋า
ไข่หาย
ไข่ไปไหนเนี่ย ฉันทิ้งไข่ไว้ไหนฉันลืม
แย่แล้ว
แย่แล้วสิ
เจอไหมเจ้าตายเจ้าตายเจอไข่เปล่าวะ
ไข่ ยังไม่เจอเลยนายพาน
โอ้นี่เราวิ่งกันรอบแล้วนะไม่เจอเลย
ฉันตามหาไข่ของฉันไม่เจอจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
มีไปแอบอยู่ข้างบนนู่นเปล่าปั๊มน้ำ
ไม่มีแล้วไปปั๊มใช่ปั๊มน้ำมันไปดูยังอ่ะ
มันน่ะ เอาไปรู้ได้ยังไงอะเป็นคนไข่ไว้ไม่ใช่เหรอ
ฉันลืมไงฉันก็บอกแล้วว่าฉันลืม
เจอไหมปั๊มน้ำมันน่ะ
ยังไม่เจอนะที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
โอ้ไปอยู่ตรงไหนแล้วคราวเนี้ย
ฉันหาไข่ฉันไม่เจอทำยังไงดีเนี่ย
ไข่หายไปแจ้งความได้ไหมเอานั้นขอเอารถไปทำอะไรอ่ะ
เอามาซ่อมไงสงสัยเนี่ยมันเสียละโชคอ่ะ
เหรอโอ้โหของไม่มีคุณภาพอะดิ
ไม่มีคุณภาพอะไรไปขี่ชนที่ไหนมามันก็เลยล่วงลงไปหรือเปล่า
อยู่แถวนี้เปล่าเนี่ยมาดูข้างบนก่อนดิมีไหม
ฉันหาไข่ไม่เจอแย่แล้วสิแย่แล้วแย่แล้ว ไข่หาย
หายไปไหนหนึ่งใบเนี่ย
นี่ไงฉันเจอแล้ว
เจออยู่ไหนอ่ะ
เจออยู่ในน้ำ
อ้าวมันทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฉันเจอแล้ว แม่จ๋าหนูเจอไข่แล้วจ้ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ในน้ำพุเนี่ยค่ะ
โอ้มาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ฉันครบแล้วฉันได้ครบแล้ว
ได้ครบแล้วเหรอ
แม่จ๋าแม่อุ้มหนูหน่อยหนูได้ไข่แล้วแม่
ได้ไข่แล้วเหรอไหนดูหน่อยดิ
เรียบร้อย แม่ แม่พาหนูไปเอารถก่อนแม่
ฮะ
แม่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยฉันอันล็อกแล้วฉันจะเอารถ
แม่เดี๋ยวหนูเอารถก่อนแม่
เนี่ยเหรอ เหรอ
นั่นแหละถูกต้องถูกต้อง
อ๋ออันนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
รถฉันเอง
มันมีนี่ด้วยนะมีกระจกด้วยนะอันเมื่อกี้ไม่มี
มันมีอะไร นี่รถสวยไหมรถสวยแม่บอกแล้วว่านายจะต้องชอบ แม่นั่น
นั่น
เดี๋ยวฉันเปิดอะไรบางอย่างนี่ฉันจะต้องมีอันนี้
เปิดอะไรอ่ะ
นี่ฉันมีไฟแม่ แม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวแม่ ฮะใครชนแม่ แม่จ๋าพาแม่ฉันไปส่งโรงพยาบาลก่อน
เดี๋ยวฉันจะพาแม่เธอไปส่งโรงพยาบาลให้อ้าวอุ้มไป
แม่ ฉันอุ้มแล้วฉันอุ้มแล้วไม่ได้ละแม่
ซะแล้วเหรอ
นายมาเป็นแม่โถแม่หล่น
อ้าว
อุ้มไปให้หน่อย
ฉันจะอุ้มแล้วนะ
แม่จ๋าแม่ แม่จ๋า
ท่าทางจะไปไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวฉันเอาอุปกรณ์เสริมมาก่อนแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมแม่เป็นแบบนี้เนี่ย แม่จ๋า
ถ้าฉันหาไม่เจออ่ะเดี๋ยวฉันหารถเข็นแป๊บนึงนะ
แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่เป็นอะไร
ฉันหารถเข็นมาแป๊บนึงนะฉันได้รถเข็นละ
ปั๊มหัวใจอันไหนเนี่ย
เอ้ยขึ้นทำไมอ่ะฉันจะไม่ได้เอาฉันจะเอานี่ไปเอาขึ้นไม่ได้อ่ะเอา
แม่จ๋าไปเร็วเร็วไปโรงพยาบาลเร็วเร็ว
ได้แล้ว พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 ดิไปดิไปดิ
ไป มาแล้วมาแล้วตามมาเร็วเร็วเจ้ากระต่ายน้อยมาเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว ไปไหนพาแม่หนูไปไหน
อ่ะ ส่งโรงพยาบาลไงส่งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหน
<laughs> ฉันพามาส่งโรงพยาบาลแล้ว
แม่ตกใจกระโดดลงมาแล้วเห็นเปล่า
อ้าว ไปไหนแล้ววะ
เนี่ยแม่ยืนมึนอยู่
เอาแม่หายแล้วเหรอ
แม่หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วมางั้
แม่หายแล้ว
<laughs> นเจ้าต่ายก็ไปอยู่ในหลุมแทนละกัน
แต่พาฉันกลับหลุมเหรอ
ฉันได้ของแล้ว ฉันได้ของแล้ว
พาฉันลง
แกหมดประโยชน์แล้ว <laughs> ลงไปซะดีๆ
ไม่
<laughs>
นายพรานขี้โกง
แค่นี้ทุกคนก็ปลอดภัยแล้วไร่แครอทที่ฉันดูแลอยู่ก็จะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมขายได้แล้วพรุ่งนี้ <laughs> ไปกันดีกว่าปุ๊กปิ๊ก
ช่วยด้วยแม่ ช่วยหนูด้วย ช่วยด้วย